อุ้ยหนูคือตื่นเช้าแท้หนูมาเฮ็ดหยัง
ไม่ให้ฟ้าดีอ่ะ
มาเบิ่งอาหารปลาบ่อิหยังนี่
งัว
ขี้งัวใส่อิหยังแหนแดงบ่
เนื้อแดง
แหนแดงอาหารเป็ดอาหารไก่ อาหารปลาบ่
พ่อเขาไปเกี้ยไก่บ่
เกียเดี๋ยวตักไปเกียไก่เด้อเกียเป็ดมันมัก มีสารอาหารหลายนี่ แหนแดง
เนื้อแดง มันก็เสียหลายบ่
เดี๋ยวเราเอาไปขยายอยู่หนองกอยเด้อ หนองกอย
มันก็
เอาไปปล่อยมันออกหลายๆให้ปลากินเด้อ อาหารปลา
พ่อไม่ขี่วัวน้ำ
ลดต้นทุนนะครับอันนี้เป็นอาหารลดต้นทุนเนาะแหนแดง เอาไปให้ปลานะครับปลากินพืชปลานิลปลาตะเพียนเฮานี่ครับอยู่สวนหนองกอยนะครับ
บ่
น้องลาลินมาตักซอยพ่อครับ มีแนวใส่บ่ล่ะ
บัว
ไปหากะคุมาใส่เด้อ เอาไปให้ปลาเฮาอยู่หนองกอยนี่ เฮาเลี้ยงไว้บ่ เดี๋ยวเอาน้ำใส่น้ำแหน่มันสิแห้งแล้วเนี่ย
หลังใจ
เอาน้ำใส่น้ำ
พอแล้วเดี๋ยวมันสิไปเต็มเดี๋ยวกูไป
ไปตักขี้งัวมาให้อาหารมันนำเด้อขี้งัวแห้งเด้อ มันจะสิงามนี่เห็นบ่ เอาขี้งัวมาใส่มันงามมันขยายเร็วเต็ม
ดู
บ่พออาทิตย์ก็เต็มคือเก่านะเฮาตักไปให้เป็ดให้ไก่ครับ อาหารเพิ่นก็เอา EM มาใส่จักหน่อยนะครับแล้วก็เป็นไอ้ กากน้ำตาลแล้วก็ ขี้งัวเนาะขี้งัวแห้งนะ ขี้งัวเปียกก็ใส่ได้ครับ เป็นอาหารบำรุงให้เพิ่นนะครับขยายอย่างเร็วครับเต็มคือเก่า ให้น้องให้ลูกสาวครับมาตักซอยเนาะ เกษตรกรน้อยครับ มีหลายบ่อเฮาเพาะขยายไว้ อันนี้มันถูกแดดหลายครับก็เลยเอา สาดเก่าๆมาปกไว้ครับงามคือกันครับฝั่งนี้ เพิ่นบ่มักแดดปานใดเนาะให้แดดรำไรรำไรนะครับแป๊บเดียวขยาย พอได้เป็นอาหารเสริมนะครับให้กับ
นี่เร็ว
เป็ดกับไก่เฮาครับ สิว่าอาหารเสริมก็บ่ได้ครับให้หลายกว่าอาหารหลักอีกครับ
อุ้ยมันเทดาดพอ
ก็สิผสมกับรำกับ
มันเรียบดาด
อาหารไก่เนาะ มันก็ลด ต้นทุนได้หลาย สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเราสิให้แต่อาหาร เม็ดเป็นหลักมันก็แพงครับต้นทุนมันสูงเนาะ เราก็เลย เอาแหนแดงมาเลี้ยงนะครับเพื่อ ผสมให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็มักนะครับอาหาร ไก่ก็อารมณ์ดีเนาะได้กิน อาหารเพิ่มนะครับ ก็คือคนนะครับคนก็ได้กินผักสดๆนะครับไก่เป็ดไก่เราก็ได้กินแต่อาหาร แห้งอาหารหมักมันก็บ่อันนั้นปานใด
เห็นปลา
เราก็ได้
ปลาแล้ว
ให้เพิ่นได้กินผักสดนำคือจั่งคนนี่ล่ะ เป็นแนวแกล้มนะครับ เรียนมาตักทางให้เบิ่งเรียนมาตักให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ทางนี้คือหลายแท้ นี่ครับเลี้ยงในปอกบ่อ ปอกโอ่งแดงครับ ตัดเครื่องนะครับ มันเก่าแล้วนะครับ ทำประโยชน์เอามาใช้ประโยชน์นะครับ
มา เนี่ย
เอาแนวตักมานำเร็ว ตักให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำนี่ พู้นแนวตักของหนูมาถือมา ทางนี้หลายแน่นเลยอะ
มันเห็นบ่ล่ะ
ทางนี้มันแน่นเลยมันหลายนี่ เดี๋ยวเราตักไปไกลเด้อ ตัวนี้ไป
ได้จีกินบ่ล่ะ
กินมันมักอย่างคักเลย เป็ดให้ไก่นี่
พ่อ อย่าจับอ่ะ
คุณเดี๋ยวไปเอาไม้ตักมา ไม้ตักมาตักเบิ่งเร็ว
พ่อจะไม่สีเยอะใช่หนูบ่ล่ะ
หนูก็ยกสูงๆแต่ละ
บูอาจะมันเดี๋ยวมันตัวน้อย
บ่ย่อย
แต่มันน้อย
ยกสูงๆ
มันตัวน้อย แต่มันตัวน้อย
อย่ามันถือแต่ละยกสูงๆอึ๊บ โอ้ยมันหนักบ่
นะ
หนูตักไว้หลายเอาไปหั่นล่ะซั่น
เอาตัวไหนล่ะ ตัวไหนล่ะเลย
หลายคัก แน่น
ตัวนี้มัน
นี่นะครับ อาหารลดต้นทุนของเรา มีประโยชน์หลาย เฮ้ สวยไหม
ไว้
สวยไหม เดี๋ยวเอาไปปล่อยหนองกอยนำเด้อ ไปปล่อยราษีนำ ไปเลี้ยงให้ปลากินนำ ปลามันมัก
มันมาตัวแม่หนูพ่อหนูเอาตัวนี้ใช่
เอาออกเอาออกด้วยครับ กับพามาเบิ่งครับ อาหารเสริมที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ช่วยลดต้นทุนได้หลาย
พ่อ
แหนแดง สรรพคุณประโยชน์หลายครับ
พ่อจำให้น้องหน่อย
บำรุง ปลาบำรุง สัตว์เลี้ยงเรา เป็ดไก่งัวกินได้ครับ
พ่อหนูเอาหัวโล้นพ่อ
ไปเอาไปผสม
พ่อ หนูเอาหัวโล้น
ครับ ไว้มันสิตกจม บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็ว หนูพามาดูแหนแดงตอนเช้า บ๊ายบาย จุ๊บๆด้วย จ้า สวัสดีค่ะ สวยๆ <laughs> สวัสดีค่ะ สวยๆ ไปแล้วดิ <laughs> บ๊ายบาย